วิเคราะห์บอลกับเฮงบอลเต็งวันนี้ครับประจำวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ครับวันนี้ก็มีฟุตบอลลงเตะอยู่มากมายหลากหลายลีกเลยนะครับแต่วันนี้เฮงคัดทั้งหมด 3 คู่เน้นๆในหน้าสุดท้ายครับมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับก็เป็นศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีเปิดหัวคู่แรกของสัปดาห์นัดสุดท้ายครับคู่ระหว่างโตริโน่ครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ เอเอส โรม่าครับ คู่ถัดมาครับในศึกลาลีกาสเปนนัดสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับคู่ระหว่างเรอัล มาดริดราชันชุดขาวครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเรอัล เบติสครับ คู่ถัดมาครับคู่สุดท้ายครับคู่ระหว่างราโย่ บาเยกาโน่ครับพบกับเลบานเต้นะครับ ก็ในส่วนของทัศนะคู่อื่นๆก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ใน LINE @เฮง789 หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดแต่ละคู่จะเป็นยังไงเชิญไปรับชมและรับฟังกัน วิเคราะห์บอลคู่แรกของเฮงวันนี้ครับในศึกซีเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างโตริโน่ครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ เอเอส โรม่าครับนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายแล้วของซีเรียอาอิตาลีนะครับ แฮนดิแคปตอนนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง เอเอส โรม่าต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับตอนนี้โตริโน่ครับอยู่อันดับ 10 ของตารางมีอยู่ 50 แต้มครับเกมเหย้าของพวกเขาครับ 18 นัดครับชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 5 ได้ 29 เสีย 18 ครับตอนนี้ก็อัตราชนะในรังของตัวเองอยู่ที่ 44.4% ครับแล้วก็เล่นในรังเก่งเป็นอันดับ 9 ของลีกนะครับ ส่วน เอเอส โรม่าครับตอนนี้รั้งอันดับ 6 ของตารางมีอยู่ 60 แต้มนะครับเกมเยือนของพวกเขาครับ 18 นัดครับชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 8 ได้ 30 เสีย 27 ครับอัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ 38.9% และเล่นนอกบ้านเก่งเป็นอันดับ 8 ของลีกนะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดที่เคยพบกันมาในทุกรายการนะครับก็เป็นทางฝั่งโตริโน่ครับ เก็บชัยจาก เอเอส โรม่าได้ 2 นัดครับคู่นี้ไม่เสมอกันเลยมีสกอร์ตลอดครับใน 5 นัดหลังสุด ส่วน เอเอส โรม่าครับเก็บชัยจากโตริโน่ได้ 3 นัดนะครับ โตริโน่ครับ 5 นัดหลังสุดที่พบกับ เอเอส โรม่าก็อัตราชนะอยู่ที่ 40% ครับชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าถิ่นโตริโน่กันก่อนเลยครับ โตริโน่ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 60% ชนะราคา 80% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งไปเฉือนเอาชนะเวโรนาได้ครับ1-0นะครับที่ ในรังเวโรนาเลยนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่าง เอเอส โรม่าครับ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 20% ชนะราคา 40% และอัตราเกมสูง 0% นะครับ 5 นัดหลังสุดของ เอเอส โรม่าคือไม่สูงเลยครับยิงไม่ถึง3ประตูเลยครับทั้งเหย้าและเยือน นัดล่าสุดครับก็ ทำได้เพียงเปิดบ้านเอาเสมอครับ เอซีเวนิสครับ1-1ครึ่งแรกโดนนำก่อนด้วยครับครึ่งหลัง ก็ได้ประตูกลับมาครับตีเสมอกลับมา1-1นะครับ เปรียบเทียบผลบอล5นัดหลังสุดของคู่นี้ครับโตริโน่ได้10เสีย7ผลต่างประตู3ลูกส่วน เอเอส โรม่าครับได้3เสีย4ผลต่างประตู-1นะครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปวันนี้ครับ ราคาครึ่งลูกแบบนี้โตริโน่และ เอเอส โรม่ากินราคา2นัดแล้วก็เสีย3นัดครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งครบ3ครับโตริโน่และ เอเอส โรม่าสูง2นัดต่ำ3นัดเช่นเดียวกันเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นครับ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บ ของโตริโน่ครับมีทั้งหมด5รายเลยครับก็เป็นกองหลังอยู่2รายครับ3รายครับกองหลัง3รายครับแดนกลาง1รายและกองหน้า1รายครับอย่าง ซิโมเน่ซาซ่านะครับก็เป็นกองหน้าตัวเก่งของโตริโน่เลยครับ ส่วน เอเอส โรม่าครับจะไม่มี3ผู้เล่นครับอย่างเฮนดิกมาคิตยานครับที่มีการบาดเจ็บอยู่แล้วก็นิโคโรซานิโอโรครับและก็ฟริกครับ ในส่วนของ วันนี้ครับโตริโน่น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับก็น่าจะต้องเปิดเกมรุกใส่กันเต็มที่แล้วครับเพราะว่าเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับ หน้าเป้าวันนี้จะใช้เป็นอาเดียแวร์รตินะครับฝั่งโตริโน่มาดูทางฝั่ง เอเอส โรม่าผู้มาเยือนครับวันนี้ก็น่าจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ครับ หน้าเป้าวันนี้ก็ยังคงจะเป็นแทรมี่อับบาฮัมนะครับก็วันนี้ก็น่าจะล่าสกอร์นัดสุดท้ายไปได้อย่างแน่นอนครับ ในส่วนของทัศนะคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าผู้มาเยือนอย่าง เอเอส โรม่าครับ ซึ่งพวกเขาเสียแต้มในเกมหลังติดติดกันครับเกมนี้ไม่ยอมแพ้แน่นอนครับน่าจะเก็บชัย เพื่อให้ได้ลุ้นพื้นที่ยูโรนะครับก็ น่าจะต้องเก็บชัยจากโตริโน่ไปได้ครับและนัดสุดท้ายด้วยพวกเขาต้องมีแรงฮึดอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของทรรศนะคู่แรกของเฮงวันนี้เฮงวิเคราะห์ไปที่ผู้มาเยือนอย่าง AS วิเคราะห์บอลคู่ที่2ของเฮงวันนี้ครับในศึกลาลีกาสเปนครับคู่ระหว่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับเปิดซานติโกเบร์นาบิวต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสครับคู่นี้คิงเอาเวลาตี 2ตรงนะครับแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นครับเรอัลมาดริดต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนครับแต่ตอนนี้มาดริดได้แชมป์ไปแล้วนะครับมีอยู่85แต้มครับเกมเหย้าของพวกเขา18นัดครับชนะ13เสมอ4แพ้แค่1นัดเท่านั้นได้44เสีย13ครับอัตราชนะในรังของตัวเองสูงถึง 72.2% และเป็นอันดับ1ของลีกนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเรอัลเบติสครับตอนนี้รั้งอันดับ5ของตารางครับมีอยู่64แต้มนะครับเกมเยือนของพวกเขาครับ18นัดครับ ชนะ9เสมอ5แพ้4ได้28เสีย18ครับอัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ 50% ครับและเล่นนอกบ้านเก่งเป็นอันดับ 3 ของลีกนะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดที่พบกันมาในทุกรายการนะครับ ก็เป็นทางฝั่งเรอัล มาดริดครับเก็บชัยจากเรอัลเบติสไปได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัดแล้วก็แพ้ 1 นัดนะครับอัตราชนะอยู่ที่ 40% ครับชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 20% นะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ เริ่มกันที่เจ้าถิ่น ราชันชุดขาวเรอัล มาดริดกันก่อนเลยนะครับ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 60% ชนะราคา 60% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% ครับแต่นัดล่าสุดครับก็ ทำได้เพียงเสมอคาร์ดิฟซิตี้มาครับ1-1ครับนัดนั้นก็เอาผู้เล่นสำรองลงเยอะเลยครับแทบจะ rotation ทั้งทีมเลยครับ ส่วนเรอัลเบติสครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 40% ชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 40% นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเก็บชัยจากกรานาดามาได้ครับด้วยสกอร์2-0นะครับ เปรียบเทียบผลบอล 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเรอัล มาดริดได้ 13 เสีย 3 ผลต่างประตู 10 ลูกส่วนเรอัลเบติสครับได้ 7 เสีย 3 ผลต่างประตู 4 ลูกนะครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปย้อนหลังครับราคาเปิดมาครึ่งครบลูกแบบนี้ 5 นัดหลังสุดเรอัล มาดริดกินราคาทั้งหมดเลยครับส่วนเรอัลเบติสกินราคาแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับ มาดริดสูง 2 นัดต่ำ3 นัดครับส่วนเบติสครับสูง 1 นัดต่ำ4 นัดนะครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นบาดเจ็บและหยุดแข่งนะครับ ทางฝั่งเรอัล มาดริดครับก็ผู้เล่นบาดเจ็บก็คนเดิมๆครับแกเรตเบลอิสโก้ครับ มาเซโลครับแล้วก็มิเกลกูเตเรสนะครับส่วนเรอัลเบติสครับจะไม่มีมอร์ตินมอนโตย่าครับบิกตอร์กามาลาซ่าครับแล้วก็คาราดิโอบราโวนะครับผู้รักษาประตูนะครับ ในส่วนของเรอัล มาดริดวันนี้ครับก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 น่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมที่เจอกับคาร์ดิฟซิตี้ในนัดที่แล้วนะครับเพราะว่าก็เป็นนัดสุดท้ายแล้วแต่ก็น่าจะมีทีเด็ดลงมาครึ่งหลังอย่างแน่นอนครับวันนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับก็แดนกลางก็ เป็นโทนี่โครสครับก็ยังอยู่ครับแล้วก็คาเซเมโร่ครับ ก็กองหน้าวันนี้ครับก็น่าจะเป็นฝั่งซ้ายจะเป็นมาคิซิโอครับเบนเซม่าไม่แน่ใจว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับส่วนฝั่งเรอัลเบติสวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับกองหน้าตัวเป้าก็เป็น โบจาอิเกเชียนะครับ ก่อนในส่วนของคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าเจ้าถิ่นเรอัล มาดริดครับน่าจะเก็บชัยนัดนี้ไปได้ครับหรือ อาจจะยิงเกินราคาแน่นอนครับ1ลูกมีแน่รอลุ้นเม็ดที่2นะครับสำหรับ วิเคราะห์บอลคู่ที่3คู่สุดท้ายท้ายสุดของเฮงวันนี้ครับในศึกลาลิกาสเปนครับคู่ระหว่าง ราโย่ บาเยกาโน่ครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเลบันเต้ครับคู่นี้ก็คิกออฟเวลาตี 2ตรงเช่นเดียวกันนะครับแฮนดิแคปตอนนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่ง เจ้าถิ่นครับราโย่ บาเยกาโน่ครับต่ออยู่ปปนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับราโย่ บาเยกาโน่ครับอยู่อันดับ 12 ของตารางมีอยู่ 42 แต้มครับเกมเหย้าของพวกเขา 18 นัดครับชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 5 ได้ 24 เสีย 18 ครับอัตราชนะในรังของตัวเองที่ 44.4% และเล่นในรังเก่งเป็นอันดับ 10 ของลีกนะครับ ส่วนเลบานเต้ครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ ที่ 19 ของตารางนะครับก็ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยครับก็ลงไปเล่นเซกุนด้านะครับ ลีก สเปนครับลีกลาลิก้า 2 ของสเปนนะครับก็อยู่อันดับ 19 ครับมีอยู่ 32 แต้มเท่านั้นครับเกมเยือนของพวกเขาครับ 18 นัดครับชนะแค่ 2 นัดเท่านั้นครับเสมอ 4 และแพ้ถึง 12 นัดครับได้ 19 ประตูเสียถึง 44 ประตูครับอัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ 11.1% เท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากๆครับแล้วก็เล่นนอกบ้านก็ย่ำแย่ครับเป็นอันดับ 17 ของลีกเลยนะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดที่พบกันมานะครับ ก็คู่นี้ก็เตะเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับของฤดูกาลนี้ครับ 5 นัดหลังสุดที่พบกันมาครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับเสมอกัน 1 นัดครับ 5 นัดหลังสุดของราโยที่พบกับเลบานเต้นะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 40% ชนะราคา 60% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดที่พบกันมานะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดที่พบกันมาก็ตามนั้นเลยครับก็นัดล่าสุดก็เสมอกันไปนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นราโยก่อนเลยราโย 5 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 20% ชนะราคา 60% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 40% นะครับก็ นัดล่าสุดก็เพิ่ง แพ้มาครับแพ้มายอก้ามาครับ2-1นะครับส่วนเลบานเต้ครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 40% ชนะราคา 60% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 80% นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเก็บชัยจากอาราเบสมาได้นะครับอาราเบสก็บ๊วยของตารางครับก็ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยครับก็ นัดล่าสุดเลบานเต้ก็เอาชนะมาได้ครับ3-1ครับครึ่งแรกโดนนำก่อนด้วยนะครับครึ่งหลังพลิกมาเอาชนะได้ครับ เปรียบเทียบผลบอล5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับราโยได้4เสีย8ผลต่างประตูลบ4ครับส่วนเลบานเต้เช่นเดียวกันครับ ได้8เสีย12ผลต่างประตูลบ4ครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาปอปอแบบนี้ราโยกินราคา2นัดจาก5นัดหลังสุดครับส่วนเลบานเต้กินราคา3นัดจาก5นัดหลังสุดนะครับ ราโยและเรบันเต้ครับก็วันนี้ราคาสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งครบ3ครับราโยสูง3นัดจาก5นัดหลังสุดครับส่วนเลบันเต้สูง2นัดจาก5นัดหลังสุดนะครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นครับ บาดเจ็บและหยุดแข่งครับทางฝั่งราโยจะไม่มีเมอร์ตินแมคเครันครับแล้วก็ออสการ์เตโฮนะครับก็2ผู้เล่นสตาร์ของราโยครับส่วนเลบันเต้จะไม่มีคอเก้เดฟูตอสนะครับ วันนี้ครับทางฝั่งราโยน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับหน้าเป้าก็น่าจะเป็นราเมลฟาลเกาครับฝั่งซ้ายเป็นแอนวาโรกาเซียครับฝั่งขวาจะเป็นเฟรนดี้เอนเคเทียนะครับส่วนเลบานเต้วันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าจะเป็นโรเจอร์มาติซันบาดอนะครับ ซึ่งในส่วนของคู่นี้ครับเฮงยังมองว่า ราโยเบเยกาโน่ครับก็ น่าจะเก็บชัยไปได้นะครับเพราะว่า เลบานเต้ตอนนี้ครับเลบานเต้ก็ตกชั้น เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลบานเต้ตอนนี้ก็ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยครับแต่เกมที่แล้วพวกเขาเอาชนะอาราเบสได้ครับ ก็ ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าก็ไปทีมตกชั้นเช่นเดียวกันครับก็ ดูแล้วฟอร์มไม่ค่อยเอาแน่นอนสักเท่าไหร่ครับสำหรับเลบานเต้ครับฟอร์มไม่ดีครับ พวกเขาแพ้ราโยมาหลายเกมนะครับและนัดนี้มาเยือนราโยด้วยเฮงมองว่าราโยครับนัดนี้เก็บชัยจากเลบานเต้ไปได้อย่างแน่นอนครับคู่สุดท้ายของเฮงวันนี้เฮงวิเคราะห์ไป สรุปทรรศนะของเฮงวันนี้ครับประจำวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ทรรศนะวันนี้ครับสรุปนัดสุดท้ายของกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีคู่แรกครับคู่ระหว่างโตริโน่พบกับ เอเอส โรม่าคิกออฟเวลาตี 1:45 นาทีเฮงวิเคราะห์ไปที่ผู้มาเยือนอย่าง เอเอส โรม่าครับคาดว่าจะมาเก็บชัยจากโตริโน่ไปได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่ 2 ในศึกลาลีกาสเปนนัดสุดท้ายเช่นเดียวกันครับคู่ระหว่างเรอัล มาดริดพบกับเรอัล เบติสครับเฮงมองว่าเจ้าถิ่นเรอัล มาดริดครับนัดนี้ก็น่าจะเก็บชัยฉลองแชมป์ในรังของตัวเองได้อย่างแน่นอนครับ และคู่สุดท้ายครับคู่ระหว่างราโย่ บาเยกาโน่ครับพบกับเลบันเต้ครับเลบันเต้ตกชั้นไปแล้วครับ ก็ราโยก็ นัดสุดท้ายในรังก็น่าจะต้องเก็บชัยให้ได้ครับเฮงเลยวิเคราะห์ไปที่ราโย่ บาเยกาโน่ครับในส่วนของทรรศนะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนักลงทุนทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่วัน